สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับวันนี้เปเป้ไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้วนะครับวันนี้มีมิตร สหายครับซึ่งเป็นน้ำหอมตรงหน้าเปเป้เนี่ยแหละครับและก็ถือว่าเป็นน้ำหอมของแบรนด์คนไทยครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่า MITH นั่นเองครับ หลายๆคนนะครับคงกำลังรอคอยรีวิวตัวนี้จากเปเป้อยู่ครับเพราะว่าสำหรับในวันนี้ครับเปเป้มีน้ำหอมในลายใหม่ล่าสุดของแบรนด์เขาครับกับลายที่ชื่อว่า OWN และสำหรับตอนนี้ครับ MITH ในรุ่นของ OWN นะครับเป้มีอยู่สามตัวจริงๆเขามีอยู่ห้าตัวครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าเลยแต่ตอนนี้บนมือของเป้ครับก็คือ OWN หนึ่ง OWN สองและ OWN สามครับ และสำหรับรีวิวตัวนี้นะครับดูให้จบนะครับเพราะว่าเป้จะมีกิจกรรมให้คุณได้ลุ้นรับน้ำหอมของ MITH OWN นะครับไปครอบครองกันซึ่งเป้มีของรางวัลอยู่ทั้งหมดห้ารางวัลครับนั่นก็คือน้ำหอมในรุ่นของ OWN หนึ่ง หนึ่งรางวัล OWN สอง สองรางวัล และก็ OWN สามครับอีกสองรางวัลรวมทั้งหมดเป็นห้ารางวัลเอาเป็นว่าเกิดคุณอยากลองกลิ่นไหนอยากได้ตัวไหนไปครับก็ลองดีไซน์ไว้นะครับแล้วเก็บไว้ในใจครับฟังเป้จนจบท้ายคลิปเป้จะบอกครับว่าคุณต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะมีโอกาสลุ้นรับน้ำหอมดีๆแบบนี้ไปครับ เป้ได้ลองในกลิ่นในรุ่นของ OWN หนึ่ง OWN สอง แล้วก็ OWN สามเป้ใช้เขามาระยะเวลาหนึ่งแล้วครับก่อนที่จะมาทำรีวิวในวันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้ว OWN สี่กับ OWN ห้าล่ะทำไมพี่เป้ไม่เอามาพูดถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเลยเหมือนกันครับ เดี๋ยววันนี้ขอเข้าเรื่องก่อนครับสำหรับในการใช้งานของเปเป้ละลายพันธุ์กับ OWN หนึ่ง OWN สองและก็ OWN สามขอบอกเลยนะครับว่าเป้เนี่ยชื่นชอบและก็หลงใหลกับกลิ่นของ OWN สามมากๆเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับเรามาเริ่มกันที่ OWN หนึ่งเลยดีกว่าครับสำหรับ OWN หนึ่งเป้จะ close up ให้ดูใกล้ๆนะครับ สีสันของน้ำหอมนะครับจะมีความค่อนข้างเข้มครับสีออกในแบบอำพันถ้าเทียบกับอีกสองรุ่นนะครับ OWN สองและ OWN สามเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่า OWN หนึ่งเนี่ยเข้มสุดแล้วสำหรับ OWN หนึ่งเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยครับพอที่จะเชื่อมโยงไปถึงแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบ หล่อหรูเนียบ คือกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะออกแนวแบบว่าสำอางสำอางครับออกแนวแบบ lipsticky คำว่า lipsticky เนี่ยหลายๆคนนะครับที่เล่นน้ำหอม designer brand คงจะคุ้นเคยกันครับว่ามันคือน้ำหอมในลายลายหนึ่งของ Christian Dior นั่นก็คือ Dior Homme Intense ซึ่งจะเป็นกลิ่นหอมหรูๆครับออกแนวกลิ่นของดอกไอริสแล้วก็มีกลิ่นของลูกแพรครับความเป็นลูกแพรนะครับก็จะให้ความหอมหวาน มันก็คือน้ำหอมสำหรับหนุ่มเจ้าสำอางดีๆนี่เองครับแต่ถ้าเกิดผู้หญิงนำไปใช้เป้ก็มองว่าใช้ได้นะเพราะว่ากลิ่นมีความเป็นสำอางสำอาง lipsticky กระเป๋าเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ย MITH OWN หนึ่งเนี่ยครับเหมาะมากๆเลยครับ กลิ่นช่วงท้ายๆของเขาเนี่ยครับจะเซตตัวที่ผิวแล้วออกแบบเป็นกลิ่นแป้งๆหอมแบบหรูๆ ประสิทธิภาพต่างๆก็ทำได้โอเคเลยครับ เพราะเป็นแบบ Eau de Parfum ไปบอกเลยครับว่าน้ำหอมของ MITH ในไลน์ของ OWN เนี่ยครับเป็นแบบ Eau de Parfum ทั้งหมด ในเรื่องของความฟุ้งการกระจายตัวความติดทนนาน MITH OWN หนึ่งเนี่ยทำได้ชนะเลิศมากๆสำหรับผิวของเป้ มาต่อกันที่ OWN สองนะครับหรือว่า Number two น้ำหอมตัวนี้ครับเป้เองเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ครั้งที่เขากำลังแบบว่าออกกลิ่นนี้มาเนี่ยในไลน์เนี้ยเป้ก็ได้ลองน้ำหอมตัวอย่างครับที่เขาแบบว่าเอาให้คนมาตั้งชื่อกันอะตอนนั้นยังไม่มีชื่อเลยครับแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ Number two เป้จำได้ประมาณนี้ แล้วเขาก็ให้แฟนๆของ MITH นะครับมาร่วมกันตั้งชื่อน้ำหอมในไลน์นี้ของเขานั่นก็คือสุดท้ายก็ได้มาเป็นชื่อ OWN ในเรื่องของ OWN สองนะครับเป้เรียก OWN สองแล้วกันเนาะกลิ่นของเขาเนี่ยเป้มองว่าใช้ง่ายมากครับ คือเป็นกลิ่นหอมออกแนวแบบว่า fruity แล้วก็มีความเป็น woody aromatic อะไรแบบนั้น แต่ที่จับได้แน่ๆเลยคือเป้รู้สึกว่ามันคือความเป็น fruity ที่ไม่ใช่น้ำหอม fruity ของผู้หญิงที่หอมแบบหวานๆขนาดนั้น คือกลิ่นของเขาเนี่ยเขาจะมีความหอมแบบหอมหวานสะอาดสะอาดติดผิว กลิ่นหอมแบบเบาๆครับตีแผ่เป็นออร่ากลิ่นไม่ได้แบบว่าดูว่าแน่นมากครับเป้เชื่อว่าใครที่ได้สัมผัสกับ OWN สองแล้วนะครับจะรู้สึกคล้ายๆกันครับว่ากับตัวเราเองที่เราใช้เนี่ยเรารู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างบอบบางมากครับดูไม่ค่อยได้กลิ่น แต่ถ้าเกิดถามว่ากับคนรอบข้างเนี่ยบอกเลยครับว่าเขาได้กลิ่นอยู่นะครับดังนั้นสำหรับตัวเป้เนี่ยเป้พอจะอนุมานเจ้า OWN สองเนี่ยได้ว่ามันคือน้ำหอมที่เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างดีๆนี่เอง กลิ่นของเขาเนี่ยครับคือมันหอมแบบสบายๆใช้ได้แบบทุกวี่ทุกวันไงครับเป็นกลิ่นที่แบบ simply the best แต่งตัวแบบอย่างเงี้ยครับใส่เสื้อกล้ามสักตัวหนึ่งกางเกงยีนแล้วก็มีเสื้อเชิ้ตแบบพลิ้วๆสบายๆอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปเดินห้างหรือว่าจะไปเดินเล่นแบบตามชายหาดคือได้หมดเลยครับใช้ในออฟฟิศใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานอะไรก็ได้ครับในเรื่องของความฟุ้งความติดทนนานก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะอย่างที่บอกไปครับมันเกิดมาเพื่อให้ความสุขกับคนรอบข้างนะ มาต่อกันที่ตัวที่สามนะครับกับ OWN สามหรือว่า OWN สามนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้แหละที่ถูกจริตกับเปเป้มากจริงๆจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้นะเพราะว่า OWN สี่กับ OWN ห้าเนี่ยเป้ยังไม่ได้ลองแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เป้มีอยู่หนึ่ง สองและสามเนี่ยเป้รู้สึกว้าวกับ OWN สามมากที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันมีความฟุ้งกระจายของกลิ่นที่ดีมากๆจริงๆเป้ชอบเนื้อกลิ่นของ OWN สองอยู่แล้วแต่กับ OWN สองเนี่ยมันให้ความสุขกับชาวบ้านเขาครับแต่กับตัวเราเองแล้วเนี่ยเป้กลับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่พอมาเป็นในตัว OWN สามนะครับซึ่งมันจะมีความเป็น fruity เนี่ยคล้ายๆกับตัว OWN สองแต่ที่เพิ่มเข้ามาคือความเป็น floral ครับ floral ที่หอมมาฟุ้งๆคลุ้งๆแล้วมีความเป็น fruity กลัวๆเข้ามาแล้วเนี่ย มันเพิ่มเสน่ห์เพิ่มจริตเข้าไปอีกแบบหลายเท่าตัวเลย และสำหรับ OWN สามนะครับก็น่าจะเป็นกลิ่นที่เป้หยิบใช้บ่อยมากที่สุดและลองดูปริมาณใกล้ๆจะเห็นว่า OWN สามเนี่ยลดลงไปเยอะกว่าใครเลย สำหรับ OWN สามนะครับเป้มองว่ามันน่าจะเอ็นเอียงไปทางผู้หญิงซะมากกว่า ในสองตัวแรกเนี่ยจะดูแบบว่ามีความเป็นผู้ชายใช้ก็ได้ผู้หญิงใช้ก็โอเค แต่กับ OWN สามเนี่ยด้วยความที่เขามีกลิ่นของแนวแบบ floral เข้ามาครับก็น่าที่จะเอาใจสาวๆให้สาวๆนะครับมารู้สึกโอเคแล้วก็หลงใหลกับ OWN สามเนี่ยได้มากหน่อย มันให้ความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราใช้น้ำหอมอะและกลิ่นก็แบบว่าเหมือนกับเราได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาเงี้ยครับแล้วมันก็ยังแบบกระจายไปเผื่อความสุขให้กับคนอื่นๆคนรอบข้างอีกด้วยกระจายตัวดีนะครับติดทนนานก็ทำได้ดีด้วยครับเป็นกลิ่นที่หอมตีแผ่กลิ่นเป็นออร่าให้คุณสมบัติครบถ้วนกับความต้องการในความเป็นน้ำหอมสักตัวหนึ่งที่เป้อยากใช้ เอาละครับและนี่ก็คือความรู้สึกของเปเป้ละลายพันธุ์นะครับที่มีต่อ MITH OWN หนึ่ง OWN สอง แล้วก็ OWN สาม ลองถามตัวคุณเองดูสิครับว่าคุณชอบแนวกลิ่นแบบไหนแต่อันนี้ก็คือความรู้สึกของเป้นะเมื่อคุณไปลองกลิ่นของเขาเองคุณอาจจะรู้สึกแบบแตกต่างออกไปจากสิ่งที่เป้พูดอยู่นี่ก็ได้สำหรับสนนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยครับในขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทใช่ไหมวะน่าจะใช่ราวๆนี้ยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะครับในเพจของเขาที่ MITH Original Taste ในรีวิวตัวนี้เป้จะมีกิจกรรมครับมาให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นน้ำหอมของ MITH OWN หนึ่ง OWN สอง แล้วก็ OWN สามเนี่ยไปเป็นเจ้าของกันฟรีๆ ก็อยู่ตรงนี้แล้วครับทั้งหมดห้ารางวัลที่เป้บอกไปครับ MITH OWN หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับ OWN สอง สองรางวัลและก็ OWN สามอีกสองรางวัลรวมเป็นห้ารางวัล สำหรับกติกาและเงื่อนไขครับหากว่าคุณอยากจะได้รางวัลครับต้องทำยังไงบ้างไม่ยากเลยครับ หนึ่งนะครับเข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า MITH Original Taste คุณก็จะเจอกับเพจของเขาจากนั้นกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ แคปหน้าจอนั้นไว้ครับเพราะว่าเป้จะเอาไว้เป็นหลักฐานในการร่วมสนุกกิจกรรมนี้ สอง คอมเมนต์เอาไว้ใต้รีวิวนี้นะครับว่าคุณรู้จักน้ำหอม MITH นะครับจากช่องทางไหนและเพราะอะไรคุณถึงอยากจะสัมผัสน้ำหอมของ MITH ในลายนี้ของ OWN และกับสามนะครับสุดท้ายนะครับข้อนี้เพียงแค่คุณกดไลค์รีวิวตัวนี้นะครับแล้วก็แชร์ออกไปตามพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook หรือว่าจะเป็น ไลน์ในไทม์ไลน์ต่างๆแล้วก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน และหลังจากนั้นนะครับในวันเสาร์ที่หกมิถุนายนที่จะมาถึงนี้เป้จะตัดรับคอมเมนต์นะครับที่ทุกๆคนนะครับจะมาร่วมสนุกกันใต้รีวิวตัวนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงตรงเป้นะครับก็จะเก็บเอารายชื่อของทุกๆคนที่มาร่วมสนุกนะครับไปรวบรวมไว้ในแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับที่จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับสุ่มนะครับผู้โชคดีจำนวนห้าท่านนะครับที่จะได้รับน้ำหอม MITH OWN หนึ่ง OWN สองแล้วก็ OWN สามไป โดยในขั้นตอนการจับรางวัลผู้โชคดีนะครับเป้จะจัดอยู่ในรายการ Talk of Fragrance คุยฟุ้งเรื่องน้ำหอมครับใน Facebook ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเป้ใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมเป็นกลุ่มปิดนะครับต้องตอบคำถามสามข้อครับส่งคำขอเข้าไปแล้ววันเสาร์ที่หกมิถุนายนเวลาประมาณสามทุ่มเป้จะมาไลฟ์สดพร้อมๆกับประกาศผู้โชคดีใครที่เป็นผู้โชคดีคนแรกจะมีโอกาสได้เลือกกลิ่นก่อนนะครับคนที่สองคนที่สามคนที่สี่และคนที่ห้าก็มีโอกาสเลือกเป็นลำดับถัดๆไป ยังไงวันนี้เปเป้ก็ขอฝากเอาไว้ครับกับน้ำหอมดีๆฝีมือคนไทยกับน้ำหอมในลายนี้ของ OWN จาก MITH ถ้ามีโอกาสก็ไปลองดมกลิ่นดูนะครับ แล้วก็ดูซิว่าคุณเหมาะกับแบบไหน จะเป็น OWN ประเภทไหนก็เลือกในแบบที่คุณเป็น ยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์รีวิวตัวนี้นะครับ และสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกับช่องนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปของเปเป้ละลายพันธุ์วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.